มาก
โอ้โหดูหน้าเราแบบหน้าเราแบบ
เออเป็นไงคะทริปเกาหลี
ใช่ไปเที่ยวเกาหลีมาสนุกดีครับ แล้วก็เ
หนาวไหม
เออ
ป็นทริป
หนาวไหม
หนาวไหมหนาวครับหนาวแล้วก็อากาศประมาณแบบ10
เออ
ถึง 20ครับแล้วก็เป็นทริปแรกที่แบบไปครบแบบครบทีมครบบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้แบบมีเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะตัวเองก็ไม่เคยไปเที่ยวที่เกาหลีเลยได้แบบไปดูบรรยากาศไปดูไลฟ์สไตล์ไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นประเทศที่แบบรู้สึกชอบมากครับ
อืม อืม
หนาวแต่อากาศแต่คือแบบใจอุ่นเนาะ
เออใจอุ่น
สนุกดีครับใจ
เอ
เอ
ทุกอย่างดี
อ
คุณพายเป็นไกด์ให้
ครับ
หลายคนบอกว่าเออ
เราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
หลายคนบอกว่า
มีไกด์ดีมีไกด์ดี
ใช่น้องพายคือเป็นเขาเก่งมากแล้วเขาก็น่ารักมากที่เขาเป็นไกด์ให้ทุกคนเลยแล้วเขาก็แบบพาทุกคนไปทุกที่แล้วก็
เออ
อืม
ทำทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยครับอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เขาก็จะแบบโซโล่เกือบเดี่ยวเลยใช่ครับ
มีพาเราไปที่พิเศษแบบสองคนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไปที่พิเศษส่วนใหญ่ไปด้วยกันหมดเลยครับแต่มีวันหนึ่งที่แยกไป
อืม
ไปกับพี่ณเดชน์กับยาย่าแล้วก็
อ่า
อ่าก็เรา
อีกแก๊งหนึ่งเขาก็ไปเดินอีกจุดหนึ่งเราก็ไปดูแบบอะไรที่มันแบบไปดู art museum ไปดูอะไรอย่างงี้ก็มีแยกไปเหมือนกันครับผม
เขาบอกทริปนี้ไปกันไปคู่ๆเลยอะไรอย่างงี้
ไปกัน9 คนก็ไม่เป็นคู่สิครับ
เออ
เออแต่ก็มีแยกตัวเป็นคู่ไงที่เจมบอกมา
ในเออในส่วนของเราก็เป็น
ไม่คนที่เก้าไปช่าง
สุดท้าย
คู่
ภาพอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ผมไงก็ <laughs> ไม่ก็มี เป็นคู่ไหมก็นั่นแหละครับเป็นคู่ที่แบบไปด้วยกันแล้วก็มีจับกลุ่มกันไปเที่ยวครับผม
เออ
อะอย่าง moment ไปดู museum กันสองคนอย่างเงี้ยมันเป็นไง
ไปกันสี่คนนะไม่ได้ไปสองคนครับไปกันสี่คนแต่คือทริปเนี้ยต้องบอกว่าเป็นทริปที่แบบไปกันหมดทุกคนแล้วก็ได้ enjoy อะไรอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมนั่นได้บอกว่าคู่เรามีทั้งแบบสิ่งที่มันลงได้ลงไม่ได้อะไรคะเขาถ่ายอะไรไว้เยอะมากเลย
เขาเห็น
รูปใช่ไหมครับ
เขาบอกคู่เราน่ารักเห็นแล้วแบบเขาก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็คิดว่า ก็น่ารักดีครับ
เออแสดงว่า
น่ารักดีครับ
เราก็ได้เห็นที่เขาถ่ายไว้
เห็นครับเห็นครับก็เห็นว่าน่ารักดีครับผมแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่แบบรูปความน่ารักแต่อาจจะแบบหน้าอาจจะแบบอย่างนี้อยู่
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงรูปพวกนั้นครับลงรูปที่แบบเออทุกคนแบบโอเค
เออ อ่าพอไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้มันรู้ใจตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ อืมก็ถ้าถามตอนนี้นะครับพอเราได้รู้จักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ หนึ่งเขาน่ารักแล้วก็มีการ
พี่ก้องเป็นไร
<laughs> มีน้องเขาน่ารักครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความใช้คำว่าขยับความสัมพันธ์
เออ เออ
ตอนนี้มันขยับมาขั้นไหนอะคะพี่เจมส์เรียกว่าอะไรดี
ที่ได้ คือผมไม่รู้จะเรียก คือถ้าเป็นคนอื่นเขาคงอาจจะมีคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเราไม่อยากใช้คำนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานาน
เออ
แล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นแบบ
อืม
คำนั้นทีเดียว แต่ว่ามันคือ
อืม
การขยับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
มันข้าม friend zone มาแล้วเนาะ
แสดงว่าตอนนี้คือเออ
ข้าม friend zone ครับ
เอ
ข้าม friend zone แล้วใช่
คือเกินเพื่อนเออ
อ
ข้าม friend zone
เกิน เพื่อนไปแล้ว
ครับใช่ครับใช่ แล้วก็แบบได้คุยกันได้แบบ
เออ
เป็น support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะไม่รู้จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไปครับ
เออ อ่า
นานนานยังคะ
ความน่ารักของน้องพายคือ เขาเป็นคน เก่งมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ถ่อมตัวครับแล้วเขาก็ เป็นคนจิตใจดีดูแลทุกคน
อืม
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขา เป็นคนเข้าใจทุกคนแล้วเข้าใจเราได้แล้วก็ทำให้แบบทุกอย่าง
อืม
ที่แบบรู้จักกันมาเนี่ย พอวันนั้นเรามาถึงวันนี้เรารู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเราอยากจะรู้จักมากขึ้นครับ
เราเป็นคนสารภาพกับเขาก่อนใช่ไหม
ครับใช่ครับก็บอกไปเลยว่าแบบ
คุณเจมส์มันมี
รู้สึกอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออ moment แบบได้
moment ยังไง
ยัง
ยังไง
คะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไงคะมันความรู้สึกเลย
มันไม่ใช่ moment แบบหวือหวานะครับมันก็เป็นแค่เหมือนการแบบ เหมือนตื่นมาวันหนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยเป็น feel แบบนั้นเลยใช่ใช่ใช่
มันเปลี่ยนยังไงคะท้องฟ้าเป็นสีชมพูหรือไงคะ
เราบอกเขาว่าอะไรพี่เจมส์ พอเราได้ไหมเราบอกเขาว่าอะไร
เราก็แค่บอกว่าแบบ รู้สึก ทุกครั้งที่5 ปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบสม่ำเสมอแล้วมีแต่สิ่งดีๆก็เลยแบบอยากจะแบบทำให้มันเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆอะไรอย่างนี้ครับ
ชาวเน็ตบายแล้วคะ
ใช้คำประมาณนี้
เออ react ที่เขา
เขาก็มองเขาก็อาจจะแบบมีแบบ
เอ๊ะเหรอ
ไม่เขาก็อาจจะมีแบบ
อันนี้พิมพ์บอกพี่เนี่ย
พูดด้วย
พูด
พูด
ครับพูดด้วยครับใช่พูดด้วยครับพูดด้วยครับ
ต่อหน้า
แล้วเขาคือเขาหลบตาเราไหมคะช็อต
ใช่
เออ
นั้น
ไม่หรอกเพราะเขาเหมือนอาจจะอึ้งๆด้วยคำพูดที่ผมใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบอะไรสม่ำเสมออะไรเขาก็จะงงๆหน่อยแต่พอได้
เออ
message ไปแล้วเขาก็เลยแบบ ก็เลยบอกมาว่าแบบเขาก็ยินดี
เออ
ใช่ที่จะแบบ
แล้วเขาคิดเหมือนกับเราไหมเขาบอกไหม
เขาอาจจะไม่ได้พูดคำนั้นทีเดียวครับแต่คือก็เป็นการแบบรู้กันว่าต่างคนก็ต่างขยับความสัมพันธ์ครับผม
แต่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมว่าจีบปะเนี่ยหรือว่าแบบว่า
เออแซวแซว
เขาอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานครับมันก็เลย
เออ
ข้ามแบบคำว่าแบบต้องมานั่งจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแบบบอกให้
อืม
เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คนรอบข้างที่สำคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามความเป็นจริงอะไรอย่างงี้
พอมันเกิดขึ้นแล้วมันความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหมนะตอนนี้ที่แบบต่างจากที่คบกันมา5 ปีไหม
ก็ต้องยอมรับครับว่ามีความพิเศษมากขึ้นมีความพิเศษมีความแบบ
อืม
เขินๆมากขึ้นเขินเมื่อก่อนอาจจะเขินไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้อาจจะเขินอยู่ใน moment อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นความรู้สึกที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ว่ารู้จักกันมา5 ปีมันก็ทำให้ทุกอย่างมันชีวิตประจำวันเหมือนเดิมใช้คำนี้พูดการพูดคุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับการ
อืม
มีคำจำกัดสถานะพิเศษในครั้งนี้ไหมคะเจมส์ค่ะ
อืม
คนพิเศษหรือว่า คนของหัวใจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้คุ้มมาก
ผมไม่เคยคิดนะครับแต่ว่าถ้าต้องพูดตอนนี้ก็คือเป็นคนพิเศษครับผม
เออ
เป็นคนของหัวใจก็น่ารักดีครับผมเป็นคนของหัวใจก็น่ารักดีครับใช่
เออ
เราเรียกกันว่าอะไรคะ
เรียกน้องครับเรียกน้องพายอะไรเงี้ย
น้อง แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรคะ
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับ
เอ๊ะ
ก็ยัง
ยังไม่มีชื่อแบบว่าตั้งกันเองสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีใช่
อ๋อยังใช้คำเดิมอยู่ใช่ไหมคะเจมส์
แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาคุยกันก็จะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อ่า
มันก็เลยทำให้แบบเป็น
มันอาจจะไม่ได้มีความมุ้งมิ้งเออมันอาจจะไม่ได้มุ้งมิ้ง
ไม่เบสแต่คือแบบข้ามไปเลยแบบก็คือพูดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าพอพูดภาษาอังกฤษจะเป็นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เดี๋ยวก็คงเรียกเบฟเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เอ
เฮ้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ
ย คะเหมือนแบบ
คลั่งรักไหมก็ผมว่า อาจจะเป็นในรูปแบบที่แบบมินิมอลอะครับคือไม่ได้แบบ ชัดมากอะไรอย่างนี้ในมุมของการปฏิบัติแต่ว่าลึกๆข้างในเราก็คือเราก็รู้สึกแหละใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา มันรู้จักกันมาสักพักแล้วมันก็เลยไม่ได้หวือหวามากครับผม
คนรอบข้างเป็นไงคะ
คนรอบข้างก็ถ้าพ่อแม่ก็ยินดีดีใจอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ได้พูดก็ได้อย่างที่บอกได้บอกผู้ใหญ่ได้บอกคนรอบข้างได้บอกเพื่อนๆไปประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
ทุกคนก็ดีใจที่เราได้มี moment วันนี้ครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าอายุก็ จะ30แล้วอะไรเงี้ยครับน่าจะมีได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอรู้ว่าเป็นกับน้องเขาก็ยิ่งยินดีครับผม
อืม
สรุปว่า
เจมว่าอืม
คู่เรากับคู่ณเดชน์ยายาใครหวานกว่ากันคะ
ยังไงก็ต้อง
พี่ณเดชน์
คู่พี่เขาหวานกว่าแน่นอน
ไม่สู้เหรอเราไม่สู้เหรอ
ไม่ต้องสู้กัน
เออ
<laughs> คือแค่เป็นอย่างที่บอกครับมันเป็นมินิมอลหน่อยครับคือหวานในแบบของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดถ้าในสายตาของคนอื่นนะผมเชื่อว่าพี่เขาน่าจะหวานกว่าเพราะประสบการณ์พี่เขามีมากกว่าครับ
ไปขอเคล็ดลับความหวานจากคุณณเดชน์ไหมคะ
ไม่เลยครับ <laughs> ยังไม่ได้ขอเลยครับเพราะว่าเขาก็มีแบบแซวๆเชียร์แต่เหมือนเขาก็รู้แหละว่าแบบอาจจะแบบแซวผมมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวผมจะเขินจนทำอะไรไม่ถูกเขาก็เหมือนยืนดูอยู่ห่างๆถ่ายรูปให้ประมาณนี้ครับ
เออ
เออ
พายเขารู้ไหมวันนี้เราจะมาสารภาพรักเขาผ่านสื่อ
เราต้องบอกเขาก่อนไหมคะ
เขารู้ไหมไม่ได้บอกเขาครับ
เออ
แต่ผมก็รู้ครับว่าวันนี้ผมจะต้องคุยกับพี่ๆครับผมก็ดีใจที่ได้พูดครับ <laughs> ครับ
เออ
เจมว่าสถานะต่อไปที่เราจะแบบขยับให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเหตุการณ์พิเศษไหมฮะหรือว่าก็ ไปเรื่อยๆแบบนี้
ไปเรื่อยๆเลยครับคืออย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าแบบ หลายคนอาจจะถามว่าแฟนไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะใช้คำนั้นได้ไหมแต่คือเราก็ใช้คำอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยมันตรงกับความรู้สึกของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือครับผม บอกครับ
อืม
บอกครับบอก
แสดงว่าวางรากฐาน
เออ
ก็บอกเพราะว่าคือเราจะขยับความสัมพันธ์ <laughs> ไปดูแลแบบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอก
อืม
ผู้ใหญ่ฝั่งเขาด้วยแล้วก็ฝั่งเราแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างที่บอกคือรอบข้างในการทำงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ควรจะต้องรับรู้ตรงนี้ด้วย
อืม
เขาไม่ตกใจครับคือเขาก็ดีใจที่เราพูดกับเขาตรงๆ
อืม
อืม
แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ คิดยังไงก็พูดแล้วก็ คิดแบบพยายามทำให้ทุกอย่างมันธรรมชาติที่สุดอะครับ
อืม
คือ
รู้สึกเจมส์รู้สึกตัวเองไหมว่าตอนนี้เจมส์เป็นสุภาพบุรุษมากๆมีความเป็นสุภาพบุรุษแบบ
ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบ เราจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองครับเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าใช่เราก็จะบอก
อืม
แต่ถ้ามันยังไม่ใช่หรือลังเลเราก็ไม่กล้าพูดได้เต็มได้100%อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่เจมส์ขออนุญาตถามคืออันนี้นานเนี่ยกับการขยับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับ
ครับ ประมาณช่วงต้นปีนี้ครับผมต้นปีนี้ใช่ที่มีแบบ
อืม
moment นี้แต่ว่า เราไม่ได้เจอกันเลยนะ <laughs> เราไม่ได้เจอกันเลยใช่ครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคือมันไม่ได้แค่แบบทีเดียวแล้วมันจะรู้เลยมันต้องค่อยๆแบบคุยกันดูแล้วกว่าจะได้คุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เจออีกทีคงออกงานคู่อย่างนี้ป่ะครับหรือว่า
ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปทำงานกับน้องครับ
เออ
ใช่เพราะว่า ช่วงนี้เขาก็ยุ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เจอครับผม
เออ อ่ะ